โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ connectors นะ ก็คือมันเป็นคำเชื่อมนั่นแหละ เออ มันก็คือคำเชื่อม โอเค เดี๋ยวเราพามาดูคำเชื่อมอันแรกที่แปลว่าเพราะ แล้วก็ตามด้วย subject กับ verb ว่ามีอะไรบ้าง basic ก่อนเลยอ่ะลองคิดซิว่าถ้านึกถึงแบบ basic ของคำว่าเพราะเนี่ย มันคือคำว่าอะไร เออ คำว่า because ใช่ไหม แล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก ที่เพิ่งเรียนกันไปไง now that now that อุ้ยเขียนผิด คำต่อไปคือ seeing that ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็คำว่าคำที่พี่บอกว่ามันมีหลายความหมายคือคำว่า as ใช่ไหมจำได้เนาะ แล้วก็คำว่า for แล้วก็คำว่า since โอเค อันนี้คือหมวดของคำว่าเพราะที่จะตามด้วย subject กับ verb นะ โอเค โอเค ต่อไป <coughs> หมวดต่อไปจะเป็นคำว่าเพราะเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันจะบวกด้วยคำนามแล้วก็ verb ing เนาะ ต่างกันแค่ตรงตัวเชื่อมความหมายเหมือนกันแต่ว่าต่างแค่ตรงตัวเชื่อม เราจะไม่ใช้เราจะใช้แทนกันไม่ได้นะในกรณีเนี้ย โอเค ก็คือมีคำว่าอะไรบ้าง แน่นอนแหละต้องมี because because of เออ มี because of ต่อไปคำว่า due to due to ก็คือแปลว่าเพราะเหมือนกัน ถ้าหลังจากนี้เจออันนี้แล้วก็นั่นแหละแปลว่าเพราะเลย โอเค ต่อไปคำว่า thanks to แล้วก็คำว่า owing to ต่อไปก็เป็นคำว่า on account of แล้วต่อไปก็เป็นคำว่า as a result of อย่างที่บอกไปว่ามันคนละอันกับ as a result ใช่ไหม เพราะว่า as a result of เนี่ยมันแปลว่าเพราะ แต่ว่า as a result เฉยๆ มันแปลว่าดังนั้น ยังจำได้อยู่นะ โอเค แล้วมันก็บวกด้วยอะไร นาม แล้วก็ verb ing ใช่ไหมที่ทำหน้าที่คล้ายๆนามได้ โอเค ต่อไป หมวดคำว่าเพราะเสร็จไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวพามาดู คือขอพามาสังเกตเลยง่ายๆ คือ เห็นไหมว่าหลัง that อะเห็นไหมว่า now that seeing that จะตามด้วย subject กับ verb ใช่ไหม คือเวลา คือจะให้สังเกตว่าถ้าสมมติว่าเราเจอคำว่า that อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วว่าจะตามด้วย subject บวก verb ในหลาย ๆ กรณีเลย แล้วอีพวกเนี้ยเห็นไหมว่าตามด้วย of to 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 of of เห็นไหมว่ามันตามด้วย prepo ถูกไหม เออ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยตามหลังได้ด้วยคำนามแล้วก็ verb ing โอเคนะ ต่อไปหมวดเพราะจบไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียน ต่อไปคือเราจะมาเสริมความ เออ จะเป็นตัวเชื่อมที่เอาไว้เสริมความเนาะ ตัวเชื่อมที่เอาไว้เสริมความอะเสริมความคืออะไร ก็คือความหมายของมันก็คือ ส่วนใหญ่ที่เขาจะแปลแล้วอะมันจะแปลว่ายิ่งไปกว่านั้น เออ นอกจากนั้นอะไรเงี้ย เออ คือบอกเพิ่มเติมใช่ไหมอะแล้วก็เขียนไปว่า ยิ่งไปกว่านั้น หมวดของยิ่งไปกว่านั้น มีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกัน besides นี่ besides ต้องเติม s ด้วยนะ คือถ้าเป็นคำว่า besides อย่างเดียวเนี้ย คือมันจะแปลว่าข้างๆ moreover นี่ อันเนี้ยเราจะเห็นได้จากคำว่าอะไรคำว่า more ไงสังเกตง่ายๆ เห็นป่ะ แล้วต่อไปคำว่า furthermore furthermore ก็แปลว่ายิ่งไปกว่านั้นเหมือนกัน อุ้ยคำต่อไป in addition เออ in addition แล้วต่อไปก็เป็นคำว่า next เออ next แล้วก็คำว่า also แล้วก็คำว่า likewise ก็คือทั้งหมดเนี้ยจะเอาไว้บอกเพิ่มเติมหมดเลย แล้วก็ทั้งหมดนี้จะตามด้วยอะไร จะตามด้วย subject กับ verb ไง โอเคนะ โอเค หมวดยิ่งไปกว่านั้นเอาไปแล้ว อ่ะ ต่อไปจะเป็นหมวดของขัดแย้งบ้างแล้ว เออ จะเป็นหมวดขัดแย้งบ้างแล้ว ก็คือความหมายของขัดแย้งก็คืออะไร หมวดขัดแย้งที่ชอบใช้บ่อยๆก็คือคำว่าแม้ว่าใช่ไหมล่ะ เออคำว่าแม้ว่าอะไรเงี้ย มันเป็นขัดแย้งกันนะเราก็เขียนไป โอเค แล้วต่อไปเราจะมาแจกแจงว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ที่เจอบ่อยๆเนาะ ที่เจอบ่อยๆก็จะมีเป็น although ที่เราเพิ่งเรียนกันไปไง เออจำได้อะ although though อย่างเดียว แล้วก็คำว่า even though แล้วก็คำว่า even if นี่แหละสี่ตัวนี้เขาจะชอบใช้แทนกัน แล้วสี่ตัวนี้เขาก็บวกด้วยอะไรยังจำได้ป่ะเขาบวกด้วยอะไร บวกด้วย subject กับ verb ไง จำได้ป่ะ ที่บวกด้วย subject กับ verb แล้วก็มันมีบวก subject กับ verb และมันก็ต้องมีบวกด้วย prepo ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอแทรกอีกเรื่องหนึ่งก่อน ที่จะขอแทรกอีกเรื่องหนึ่งคือคำว่าเนี่ย คือสี่คำนี้แหละ คือมันให้ความหมายขัดแย้งใช่ไหมมันเวลาเราเขียนอะเวลาเราแต่งประโยคอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นประโยคว่า แม้ว่าฉันจะมีเงินเยอะ แต่ ก็เงินหมดอยู่ดี อ่ะ สมมติอันนี้คือประโยคใช่ป่ะ คือแม้ว่าอันนี้คือแปลของนี้แล้วถูกไหม แต่คำว่าแต่บางคนจะเป็นอย่างนี้ คือสมมติใส่ although ไปแล้ว ใส่ although ไปแล้วปุ๊บเอ้ย แต่ว่ามันมีความ เอ้ย มันมีคำว่าแต่ด้วยนะ ต้องใส่ but ด้วยนี่ เออ ใส่ but ด้วย ความจริงแล้วไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ จะบอกว่าถ้าสมมุติว่ามียายพวกนี้แล้วอะเออ สมมติเอาเวลาเขียนประโยคเนี้ยอะสมมติมีอันนี้แล้ว ประโยคก็จะเป็น subject กับ verb ใช่ป่ะ แล้วก็จะเป็น comma แล้วก็ subject กับ verb คือก่อนหน้าอีกประโยคนึงไม่ต้องใส่คำว่า but เข้าไปนะ เออ เพราะในตัวของ although though even though even if เนี่ยเขาก็มีความหมายของขัดแย้งไปอยู่แล้ว ไม่ต้องเอา but ไปใส่อีก โอเคนะ โอเค แล้วต่อมา ต่อมาก็เป็นแม้ว่าเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นความหมายแบบ เอ้ย แม้ว่าเหมือนกัน แต่ว่าบวกคนละแบบกัน อีกอย่างหนึ่งคือบวกไงจำนี้ได้ปะ despite จำได้ปะ despite แล้วก็ in spite of เออ แล้วมันมีปีหนึ่งนะ มันเคยเอาข้อสอบมาหลอกเด็กที่ว่าเป็น in spite เออเป็น despite of เนี่ยมันไม่มีนะ อย่างนี้ไม่มีนะ ก็คือมีแต่ despite ส่วน in spite of ก็คือนี่ไงสามก้อน in spite of แต่ส่วน despite ก็ตัวคนเดียว โอเค ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ despite in spite of เนี่ย มันบวกด้วยอะไรยังจำได้ปะมันบวกด้วยอะไร มันบวกด้วยนาม verb ing ไง เออ ที่ทำหน้าที่คล้ายนามอะไรอย่างเงี้ยแหละ เออ โอเค แล้วก็ที่จะมาบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมตินะบางคนอาจจะเคยเจอไหมไม่รู้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่ามี despite แล้วเนี่ย แล้วเขาเขียนมาอีกว่า despite the fact that ถ้าเขาบอกว่า despite the fact that คิดว่าจะตามด้วยอะไรดี เออ despite the fact that ยังจะตามด้วยนามกับ verb ing อยู่ไหม ก็คืออะไร ถ้าสมมุติเรามี despite แล้วเขามีเขียนให้อีกว่า despite the fact that เออ despite the fact that ก็คืออะไร ก็คือว่าจำได้ไหมที่บอกว่าหลัง that ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น subject กับ verb หรือเป็นประโยคอะจำได้ปะเออ เนี่ยแหละ ถ้าสมมุติว่าเป็น despite the fact that เราจะตามด้วย subject กับ verb ทันทีนะ แม้ว่าข้างหน้ามันจะเป็น despite จริง แต่ข้างหลังมันมี the fact that มาต่อ แล้วก็ต้องตามด้วย subject กับ verb โอเคนะ ในกรณีนั้นนะ โอเคเนาะ อย่าลืมนะ โอเค แล้วต่อไปจะเป็นกลุ่มของกลุ่มดังนั้น กลุ่มดังนั้นนี่โด่งดังมาก แบบว่าชอบออกข้อสอบอยู่เหมือนกันนะ หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ ก็คือคำว่า ดังนั้น คำว่าดังนั้นเนี่ย มีอะไรบ้าง เอาไว้ใช้คล้อยตามกันใช่ไหมมีอะไรบ้าง คำแรกที่เราต้องรู้จักกันทุกคนแหละ so มี so แล้วก็มี therefore จำได้ไหม therefore กับ there อะไร therefore กับ there อะไร thereby ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็มีอะไรอีก hence hence เออ มี hence ไง แล้วมีอะไรอีก อะไรลี่ลี่ลี่สองอันอะ Accordingly ใช่ไหมล่ะ และอีกอันหนึ่งคืออะไร con แหละ consequently จำได้ไหม เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้เนี่ย ก็คือจะต้องอย่างที่พี่บอกไปว่าดังกลุ่มดังนั้นเนี่ย จะต้องบวกด้วย subject กับ verb เท่านั้น โอเคนะ เพราะว่าถ้าบวกแค่นามคำเดียวมันไม่สมบูรณ์ไง ประโยคมันไม่ครบถ้วน มันไม่ให้ความหมายแบบดังนั้นไม่ได้ เออ มันเพี้ยนอะเนาะแล้วก็เลยต้องบวกด้วย subject กับ verb นะ โอเคนะ โอเค แล้วต่อไปก็คือเป็นกลุ่มที่มีความขัดแย้งกัน เออ มีความขัดแย้งกัน คือกลุ่มอะไร เออ กลุ่มแต่ไง เออ กลุ่มแต่อย่างไรก็ตามไง ถูกไหม กลุ่มแต่ กลุ่มอย่างไรก็ตาม เรามาเขียนกัน เอาไว้ขัดแย้งนะ โอเค อันแรก คำแรกคืออะไรที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วคือคำว่าอะไร but เออ ใช่ป่ะ but แล้วคำว่า however ที่ทุกคนจะชอบเจอกัน คำต่อไปที่จะเจอเนี่ยก็คือคำว่าอะไร คำที่เราจะเจอก็คือคำว่า nevertheless ไง เออ เคยเจอป่ะ nevertheless เออ nevertheless แล้วก็คำว่า the less เหมือนกัน the less เหมือนกัน แต่ว่าเป็นอะไร แต่ว่าเป็น nonetheless ใช่ไหม แล้วต่อไป อีกสองคำที่จะเจอบ่อยๆนะ คือคำว่า still บางคนแบบ เอ้า ก็ still แปลว่าอยู่นิ่งๆ ไม่ใช่เหรออันนั้นมันเป็น adjective อันนี้มันเป็นคำเชื่อมไง Still ก็แปลว่าแต่ใช่ไหม ต่อไปคำว่า yet เออ yet ก็คือแปลว่าแต่เหมือนกัน และไอ้พวกเนี้ย ต้องตามด้วยอะไรอะลองเดาดูสิต้องตามด้วยอะไร เออ ต้องตามด้วย subject กับ verb ใช่ไหมล่ะ นี่ไง แค่นี้เองง่ายๆ ถ้าเราจำได้มันก็โอเคแล้วมันก็จะง่ายกว่ากับเรามากๆ โอเค ต่อไปจะเป็นกลุ่มตัวอย่าง เออ เป็นกลุ่มของยกตัวอย่าง อ่ะ ให้เราเขียนว่ายกตัวอย่าง นี่ยกตัวอย่าง เอาจริง ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ for example ใช่ป่ะ for example ใช่ไหมคุ้นๆกันอยู่ไหม อ่ะคำแรกมาเลย for อุ้ยไม่ใช่ for เขียนผิด for example แล้วก็อีก for หนึ่งก็คือ for instance เออ สองอันนี้คือส่วนใหญ่แล้วจะตามด้วย subject กับ verb นะ จะตามด้วย subject กับ verb นะ บางทีเนี่ยคำว่า for example แล้วก็ for instance มันจะบวกกับคำนามได้ในบางทีนะ เออ แต่ถ้าเป็นทางการมากๆ เขาจะใช้ subject กับ verb เขาจะบวกด้วย subject กับ verb มากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นคำว่าเช่นนี่แหละ เออ เหมือนกัน ก็คือแต่ว่ามันจะบวกอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าอะไรคำที่เราจะเจอกันบ่อยๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่า such as ใช่ไหม Such as แล้วก็คำว่า Including เออจำได้ปะ including แล้วก็คำว่า like เออ ที่เป็นแบบว่า เช่น อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็คำว่า namely เออ อาจจะไม่คุ้น namely นะ แต่ว่ามันจะบอกว่ามันอะต้องบวกด้วยนามแล้วนามหรือว่า verb ing เนาะ เออ สิ่งที่เป็นนามนั่นแหละ ส่วนใหญ่คำที่จะเจอแบบก็เป็น such as like including อะไรอย่างเงี้ยแหละ เออ namely ยังไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ โอเค ต่อไปเนี่ย เราจะบอกเป็นขัดแย้งเหมือนเดิมอีกแล้วอะขอบอกกลุ่มขัดแย้ง บอกเพิ่มเติมกลุ่มขัดแย้ง มันเป็นขัดแย้งแต่ว่ามันแปลอีกอย่างหนึ่งอะเออ แต่ว่ามันแปลอีกอย่างหนึ่ง จะแปลเหมือนแบบในทางตรงกันข้ามอะไรเงี้ย ในทางกลับกันอะไรเงี้ย เพื่อที่บอกความขัดแย้งกันเนาะ ในทางตรงกันข้าม มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง On the other hand เออ on the other hand on the other hand เคยเจอไหม ไม่ได้หมายถึงมืออีกมือนึงที่เหลือนะ เออ ไม่ได้หมายถึงอีกมือนึงที่เหลือนะ แต่หมายความว่า ในทางกลับกัน เออ ใช่ On the other hand ก็คือเราเนี่ย on the other hand เราจะใช้คู่กับนี่นี่ อันนี้จำเลย ใช้คู่กับ on one hand แต่จะบอกว่าในบางทีเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะ เออ บางทีไม่ต้องมี on one hand ก็ได้ โอเคนะ แล้วก็อีก แล้วก็คำว่า on the contrary เออ on the contrary แล้วก็คำว่า in contrast เออ เห็น เรารู้จักปะคำว่า contrast conversely อ่ะ ต่อไป conversely จะมีอยู่ประมาณนี้ที่จะเจอบ่อยๆนะ แต่ก็ไม่ค่อยเจอบ่อย แต่ว่าก็ถ้าเป็นที่เจอบ่อยๆจริงๆก็ประมาณนี้แหละ มีแค่นี้ โอเค ต่อไป เพิ่มเติมละกัน ขอเพิ่มเติมละกัน คำว่า ขอเน้นคำว่า as ขอเขียนคำว่า as อีกทีหนึ่ง คำว่า as อะ ถ้ามันบวกด้วย subject verb เนี่ย มันอะจะแปลได้สองอย่าง มันจะแปลได้สองอย่าง คือมันจะแปลได้ว่าในขณะที่ กับคำว่าเพราะว่า มันจะแปลได้สองอย่าง แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันบวกด้วยนามเนี่ย ถ้าในกรณีที่มันบวกด้วยนามเนี่ย มันจะแปลว่า ในฐานะ เออจำได้อยู่ป่ะ He was hired as a driver เออ ไม่รู้จำได้อยู่ป่ะ แต่นั่นแหละ ก็คือถูกจ้างมาในฐานะคนขับรถเนาะ โอเค แล้วต่อไปเนี่ยพูดถึงเรื่องของในขณะที่แล้วเนี่ย ไอ้คำว่าในขณะที่เนี่ยมันมีอยู่ประมาณสองประมาณสามสี่คำ ประมาณสามสี่คำ ในขณะที่ เออ ในขณะที่เนี่ยคำที่เราจะเจอบ่อยๆกันเลยนะ เออ เจอบ่อยคือคำว่า while จำได้ปะ while เออจำ while ได้อยู่นะ เออคำว่า while แล้วจริงๆ แล้วคำว่า while เนี่ย มันมีคำที่สุภาพกว่านี้อีกนะ คืออีกคำหนึ่งเนี่ย คือคำว่า whilst แล้วก็มีคำว่า meanwhile meanwhile แล้วก็มีคำว่า whereas เนี่ย อันนี้เราจะเจอบ่อยนะ อุ้ยถูกแล้วถูกแล้ว whereas แล้วก็คำว่า as พวกเนี้ย มันตามด้วย subject verb หมด โอเคนะคำว่าที่แปลว่าในขณะที่อ่ะ โอเคเนาะ แล้วก็มีอีก ถ้าสมมุติเราบอกว่า เพื่อ เพื่อที่ว่า เออ ถ้าเราบอกว่าเพื่อที่ว่าอะไรอ่ะ เออ เพื่อที่ว่าอะไร คือมันจะมีคำว่า in order that เออ in order that แล้วก็คำว่า so that เพื่อที่ว่าอะไรก็ว่าไป ทั้งสองอันเนี้ย อย่างที่บอกจำได้ไหมว่าคำว่า that เออ หลัง that เนี่ย มักจะเป็นประโยคเสมอ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็บวกด้วย subject กับ verb เหมือนกันเลย นี่ เพื่อที่จะต่างกันอยู่นิดหน่อย ต่างกันแค่ตรงที่ว่าบวกด้วยอะไรนั่นแหละ เออ แต่ความหมายก็คือคล้ายๆกันเลย เออ ความหมายคือคล้ายๆกันเลย ก็คือคำว่า to จำได้ไหม to infinitive เออ เวลาที่เราบอกว่า to อะไรอย่างเงี้ย มันจะแปลว่าเพื่อที่จะ แล้วถ้าเราบอกว่า in order to in order to ก็คือจะบวกด้วยไอ้สองอันเนี้ย ไอ้สองอันเนี้ยมันบวกด้วย verb infinitive แน่นอน แต่บางทีอย่าลืมนะว่าถ้าอะไรที่หลัง to เนี่ย บางอันมันก็เป็นบางอันอะไรที่เป็นหลัง to เนี่ย คือมันก็เป็น prepo ไง จำได้ไหม due to จำได้ไหม owing to จำได้ owing to ได้ไหม เออ owing to owing to เนี่ย เห็นป่าว่ามันยังบวกด้วยนามกับ verb ing เลย แต่ถ้า to ตัวเนี้ย to ตัวเนี้ย มันจะบวกด้วย verb infinitive เออ และไอ้ to เนี้ยบางคนถาม เอาไอ้ to เนี้ยมันมาจากอะไร ก็คือมันมาจาก in order to นั่นแหละ เออ มันมาจาก in order to นั่นแหละ มันย่อรูปมาเป็น to ตัวเดียว โอเคนะ เข้าใจแล้วนะ โอเค